ปฏิปทาหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวก บ้านปง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พระอริยสงฆ์ผู้มีปัญญาเปรียบดั่งดวงประทีป กว่าที่หลวงปู่เปลี่ยนท่านจะได้มาเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ เป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ท่านต้องฝ่าฟันอะไรมากมาย ไม่ใช่แค่ตอนบวชศึกษาธรรมกับพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือตอนเที่ยววิเวกออกธุดงค์เท่านั้น แต่สำหรับท่านยากเย็นตั้งแต่ก่อนจะได้บวชเป็นพระเลยทีเดียว จากประวัติของท่านมีบันทึกว่า เส้นทางชีวิตของท่านที่ดูเหมือนจะถูกกำหนดไว้แล้วว่า ต้องก้าวเข้าสู่พระพุทธศาสนานั้น เริ่มต้นตั้งแต่ในวัยเด็ก ช่วงอายุประมาณ 11-12 ปี เพราะคราวใดที่ทางบ้านของท่านมีงานบุญ เด็กชายเปลี่ยนจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการไปรับพระที่วัด ทำให้เด็กชายเปลี่ยนได้เห็นวิธีการเดินจงกรมของพระอาจารย์ลี วัดป่าบ้านตาล รวมไปถึงหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ ที่ได้เดินจงกรมให้ดูและสอนท่านให้เดิน ด้วยวาสนาบุญบารมีที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวนี้เอง ธรรมะจึงจัดสรรให้ท่านได้มีโอกาสคุ้นเคย และศึกษาธรรมะกับพระสงฆ์ที่บวชอยู่กับหลวงปู่พรหม จนท่านเกิดความศรัทธาคิดที่จะบวชอยู่ตลอดเวลา แต่ติดขัดปัญหาตรงที่บิดามารดาของท่าน ต้องการให้ท่านเป็นพ่อค้า ซึ่งเป็นกิจการของครอบครัว ท่านขออนุญาตมารดาเพื่อบวชเณรตั้งแต่อายุ 15 ปี จน 20 ปี ก็ได้รับการปฏิเสธมาตลอด จนอายุ 25 ปี ท่านจึงได้รับอนุญาตให้บวช ซึ่งมารดาของท่านอนุญาตให้บวชเพียง 7 วันเท่านั้น โดยมีพระครูอดุลสังฆกิจเป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับฉายาว่า ปัญญาปทีโป แปลว่าผู้มีปัญญาเป็นดวงประทีปนำทาง ท่านเล่าว่าเมื่อได้บวช ชีวิตของท่านเหมือนติดปีก เบาสบาย เพราะได้ปลดเปลื้องภาระความรับผิดชอบของครอบครัว ที่ท่านต้องแบกรับมาตั้งแต่เด็กๆ อีกทั้งการเจริญสมาธิปฏิบัติภาวนา ก็ทำให้ท่านมีความสุขเป็นอันมาก จนเมื่อครบกำหนด 7 วัน ท่านจึงต่อรองกับมารดา ขออยู่ต่อให้ครบพรรษา ซึ่งการต่อรองของท่านที่ขอบวชต่อนี้ ได้สร้างความผิดหวังให้กับมารดาของท่านเป็นอย่างมาก ท่านเล่าว่า ในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมนั้น ท่านไม่เคยมีความสงสัยใดๆภายในจิตใจเลย เพราะท่านนึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงบรรดาพระสาวกทั้งหลาย พระอาจารย์เปลี่ยน ท่านได้ออกเดินธุดงค์ไปยังจังหวัดต่างๆ เพื่อแสวงหาโมกขธรรม ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านอยู่ฝึกปฏิบัติ และอยู่รับใช้อย่างใกล้ชิด เช่นหลวงปู่พรหม จิรปุญโญ หลวงปู่เทศ เทศรังสี หลวงปู่ตื้อ อจลธรรมโม หลวงปู่แหวน สุจินโน สำหรับพ่อแม่ครูอาจารย์องค์อื่น ที่พระอาจารย์เปลี่ยนได้เดินทางไปพบ และขอคำแนะนำ ก็ล้วนแล้วแต่ให้ความเมตตา และช่วยสั่งสอนอบรม จนท่านมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นก็มี เช่นพระอาจารย์จวน กุลเชษโถ หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่คำดีประภาโส หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอาจารย์วันอุตตโม ซึ่งการได้พบกับพ่อแม่ครูอาจารย์เหล่านั้น บางองค์ก็พบเจอง่าย บางองค์กว่าจะพบ ต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมาก เพราะปฏิปทาและวัฒนธรรมการเป็นพระป่าที่ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา และไม่ยึดติดกับสิ่งใด อย่างเช่นกรณีของพระอาจารย์จวน กุลเชษโถ ท่านเลยเล่าว่า ในช่วงนั้นท่านได้ยินกิตติศัพท์ของท่านพระอาจารย์จวน ว่าเป็นพระที่เคร่งครัด ปฏิบัติธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง และมีปฏิปทาที่ค่อนข้างผาดโผน เมื่อทราบว่าพระอาจารย์จวนอยู่ที่ดงหม้อทอง ท่านจึงได้เร่งรีบออกเดินธุดงค์ บุกป่าทึบที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆ แต่อนิจจาที่พระอาจารย์จวน ท่านได้ออกเดินธุดงค์ไปยังที่อื่นแล้ว ครั้งแรกก็ไม่พบ ครั้งที่สองก็คลาด จนถึงครั้งที่สามนี้ไม่พลาด เพราะในที่สุดท่านก็ได้พบกับพระอาจารย์จวน สมความตั้งใจณถ้ำจันทร์ ท่านได้เล่าว่า พระอาจารย์จวนกำลังปฏิบัติธรรมอยู่บนต้นไม้ในเหวลึก ท่านว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ขึ้นมาจากก้นเหวข้างล่าง และสูงจนเลยสันเขา เมื่อพระอาจารย์จวนทราบความประสงค์ของท่าน ท่านจึงได้พูดธรรมะให้ฟังสั้นๆว่า เธอนี้มันติดสมมุติ ต้องเปลี่ยนสมมุติให้รู้ ต้องเปลี่ยนสมมุติให้รู้ ข้ามสมมุติให้ได้ ท่านว่าเมื่อได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์จวนแล้ว ถึงมันจะเป็นธรรมที่แสนสั้น แต่มันก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก ที่ได้ตรากตรำฟันฝ่าเอาชีวิตเข้าแลก เพียงเพื่อขอให้ได้พบกับพระอาจารย์ ท่านเล่าว่า ท่านได้เคยถามหลวงปู่เทศ ในเรื่องของการนั่งสมาธิว่า เวลาที่นั่งสมาธิ จิตของท่านจะดิ่งลงลึก โดยที่ตัวท่านเองก็ไม่ทราบว่าจิตอยู่ที่ไหน หลวงปู่เทศจึงได้ชี้แจงว่า อาการเช่นนี้เขาเรียกว่า นิพพานพรหม เป็นอาการที่จิตดับ จนกระทั่งไม่ได้ยินเสียง ไม่รับรู้อะไรจากภายนอก ถ้าไม่แก้ไข ผู้นั้นก็จะคิดว่าตนเองได้พบพระนิพพาน และจะไปไหนไม่รอด โดยหลวงปู่เทศได้ยกตัวอย่างกรณีของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่นั่งสมาธิตั้งแต่6 โมงเย็นไปจนถึง6 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น พอน้ำค้างจับร่างของท่านจนเปียกชุ่ม ท่านจึงรู้สึกตัวและออกจากสมาธิ หลวงปู่ขาวเอง ท่านก็ไม่ทราบว่าจิตของท่านไปอยู่ที่ไหน จึงได้ไปถามหลวงปู่มั่น และท่านก็ได้รับคำตอบสั้นๆนิดเดียวเช่นกันว่า ให้ไปตั้งต้นใหม่ ติดตามดูจิต ตั้งแต่เริ่มเข้าสมาธิ ใช้ปัญญาตามดูจิตให้ดีว่า วางอารมณ์อะไร จึงดับเสียงไปหมด ให้ดูว่าจิตไปอยู่ที่ไหน ต้องตามให้รู้ ท่านว่า นี่แหละที่เขาเรียกว่าศรัทธา ต้องอยู่คู่กับปัญญา พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ไม่ให้พวกเราตั้งอยู่ในความประมาทของชีวิต ถึงเราจะเป็นคนหนุ่มก็ตาม คนแก่ก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างหรือธรรมะทั้งหลาย รวบรวมลงไปในความไม่ประมาท ก็คือเมื่อคนไม่ประมาทในชีวิตของตน ไม่ประมาทในวัยของตน บุคคลนั้นย่อมปฏิบัติคุณงามความดีได้อย่างเต็มที่ การตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก็คือตั้งอยู่ในความดีตลอด ไม่คิดทำความชั่ว คนนั้นแหละจะเป็นคนที่เจริญที่สุด แม้แต่จะเป็นพระองค์ไหนก็ไม่ประมาท องค์นั้นก็จะบรรลุธรรมก่อนเพื่อน คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ก็เพราะความไม่ประมาท ท่านพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป หนึ่งในพระป่ากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เกิดมาเพื่อกำจัดและละกิเลสให้ออกไปจากจิตใจ ความมุ่งมั่นและปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อให้ตนเองได้บรรลุถึงธรรม ตามที่ตั้งใจนั้น ท่านไม่ได้มุ่งหวังเพียงเพื่อตัวของท่านเองเพียงลำพัง ท่านว่าการช่วยให้ทุกคนมีสติเข้าใจในธรรม รู้เท่าทันในทุกข์ ก็เป็นหนึ่งในความปรารถนาของท่านอีกเช่นกัน เพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่ที่เราจะปฏิบัติกับตัวเราเองอย่างไร และจะภาคเพียรกันขนาดไหน นิมิตหลวงปู่แหวนสุจินโน มาหาที่บ้านปง สมัยที่พระอาจารย์เปลี่ยนได้มาวิเวกอยู่ปฏิบัติธรรม ที่สำนักสงฆ์อรัญวิเวกบ้านปงนั้น หลวงปู่แหวนสุจินโน ได้เมตตามาหาท่านในนิมิต หลวงปู่แหวนท่านสอนไว้ว่า ให้เร่งภาวนาให้ถึงนิพพานในภพนี้ให้ได้ ขณะนี้ยังภาวนาไม่ดี ให้ภาวนาไปเรื่อยๆ ธรรมดาการเจริญภาวนาของคนเรา ถ้ายังมีทิฏฐิมานะแข็งกระด้างอยู่ การภาวนาก็ไม่สามารถทำให้สงบได้ง่ายๆ เพราะจิตใจแข็งกระด้าง ในขณะนั้นพระอาจารย์เปลี่ยนกำลังสร้างวิหารหลังเก่าอยู่ หลวงปู่แหวนจึงเตือนว่า ควรหยุดก่อสร้างสิ่งต่างๆ สิ่งที่ควรจะสร้างคือจิตใจของเราเพื่อความหลุดพ้น ไม่ต้องทำอะไรหรอกอยู่บ้านปง เพราะเป็นบ้านปลงไม่ใช่บ้านโป่ง ถ้าบ้านโป่งมันก็สะดวกสบาย บ้านปงต้องทำให้เหมือนกับว่า อยากจะปลงมันทิ้ง เพราะเราตกอยู่ที่ลำบากที่ทุกข์ ไม่มีใครที่อยู่ได้ มีแต่เราสองคนเท่านั้นที่อยู่ หลวงปู่ถามท่านว่า จะอยู่บ้านโป่งนานเท่าใด ท่านตอบว่าจะมีลูกศิษย์หลวงปู่ต้องอยู่ให้ได้ อย่างน้อยที่สุดก็เท่ากับหลวงปู่อยู่ คือ 11 พรรษา ในนิมิต หลวงปู่แหวนประสงค์จะให้พระอาจารย์เปลี่ยนมีความอดทน จะได้เร่งความเพียรมากขึ้น ต่อมาพระอาจารย์เปลี่ยนได้นิมิตแม่บัวคำและหลวงปู่แหวนอีก ในนิมิตแม่บัวคำเคยเป็นลูกสาวคนเล็กของหลวงปู่ และพระอาจารย์เปลี่ยนเคยเป็นหลานหลวงปู่แหวน ดังนั้นหลวงปู่แหวนจึงมีเมตตาต่อท่านเสมอ หลวงปู่แหวนสุจินโน ได้ชวนท่านให้ไปอยู่ดอยแม่ปัง แต่พระอาจารย์เปลี่ยนขออยู่ที่บ้านปงกร ต่อมาท่านได้เดินทางไปที่วัดดอยแม่ปัง เพื่อปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่แหวน เมื่อหลวงปู่แหวนเดินจงกรมหรือนั่งทำความเพียร พระอาจารย์เปลี่ยนจะต้องทำบ้าง บางครั้งหลวงปู่นอนสูบบุหรี่สักพัก พระอาจารย์เปลี่ยนก็จะออกไปเดินจงกรม ท่านพระอาจารย์เปลี่ยนพบว่า หลวงปู่แหวนคอยควบคุมท่านอยู่ตลอดเวลา หากเห็นท่านเผลอไปคิดเรื่องอื่น หรือเรื่องซ่อมแซมวัตถุสลักหักพัง หลวงปู่แหวนจะเดินไปตักเตือนทันที หลวงปู่แหวนเทศและตักเตือนท่าน ปฏิบัติให้ดี ได้มาอยู่ในที่สงบสงัด และมาปฏิบัติธรรมด้วยกัน ให้พยายามให้มาก ไม่ต้องไปคิดสงสัยอะไร มรรคผลนิพพานยังมีอยู่เต็มบริบูรณ์ ให้รีบตั้งใจทำให้ถึงจุดหมายปลายทาง ให้มันขยันเดินจงกรม และนั่งภาวนา อย่าเห็นแก่นอน ให้นึกถึงความตายบ่อยๆ แล้วใจจะนึกอยากทำความเพียร อยากจะเดินจงกรม อยากจะนั่งปฏิบัติธรรม
ปฏิ